ตอนนี้นะคะกำลังเดินทางแบบชันๆ <laughs> ไปเพื่อกินข้าวเหมือนเป็นการออกกำลังกายไงไม่รู้ชันไม่ชันดู โอเคค่ะทุกคนเราถึงแล้วแต่ว่าเดี๋ยวเราจะรอให้คนอื่นๆเขาตักข้าวกันก่อน ก็จะมีข้าวผัดมีแบบหมี่ซั่วที่เป็น feel แบบจีนๆเลยอะแล้วก็มีผลไม้มีผัดกะหล่ำอะแล้วก็เต้าหู้ยี้โอเคคนเริ่มน้อยละเดี๋ยวเราจะไปหาตักอะไรอีกกันค่ะสิ่งแรกที่โฟกัสคือกาแฟเรารับวิตามินซีนอกจากแดดกันก็คือน้ำส้วมแล้วก็ น้ำชา อยากกินหมดเลยก็คือทำทีเดียวมีชาอูหลงด้วยแล้วเราจะอีทชาอูหลงกันนะคะชอบแก้วนี้สวยดี เมนูน้ำของเราครบค่ะ ทุกน้ำที่เขามียกเว้นน้ำเปล่า ขอชิมก่อนอาหาร feel จีนทั้งนั้นเลย นั่นก็คือขนมปัง รสชาติปกติขนมปังรสชาติยังไงอ่ะอันนี้ไม่ค่อยกินเต้าหู้ยี้อ่ะ เห็นครับอุ้ย กลิ่นไม่รสอ่ะใครที่ชอบกินขออภัยนะคะ โอเคโอเค น่าจะเป็นกะหล่ำผัดน้ำปลาน้ำปลาผัดกะหล่ำ มีข้าวผัดด้วยทุกคน ไม่บอกว่าอาหารไม่อร่อยนะแต่ว่าไม่ถูกคอเรา โอเคตอนนี้นะคะเราก็เก็บของเป็นอันที่เรียบร้อยเสร็จสรรพแล้วก็กำลังจะเช็คเอาท์วันนี้ก็ยังผิดแผนเหมือนเดิมคือแม่สลองไกลจากดอยช้างมากนั่นแหละนะเป็นคนเที่ยวแบบไม่มีแผน ต้องบอกว่าคันนี้สามารถขึ้นดอยได้หลายดอยมากๆไปค่ะ เอาลืมกล้อง
3 hours later.
มาถึงแล้วค่ะทุกคนสำหรับฟาร์มแกะจ้าดา แล้วทางเข้าอยู่ไหนอะ สวัสดีค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นตัวเข้า โอเค ค่ะ ขอบคุณค่ะ แต่ว่าแดดขนาดนี้เราจะนั่งขำๆอยู่ที่คาเฟ่แป๊บหนึ่งนะคะแล้วก็ไปถ่ายกับน้องนะคะแดดตอนนี้ไม่ไหวจริงๆ ชิมชาพีชกันสักนิดหนึ่ง อากาศร้อนแบบร้อนมาก อุ้ยหันมาด้วยสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ก็เดี๋ยวเราจะไปซื้ออาหารก่อน ตอนนี้นะคะเราอยู่อีกหนึ่งที่พักที่แพรรู้สึกว่าใจฟูมาก เอางี้เดี๋ยวให้ดูแบบวิวหน้าห้องก่อนดีกว่า นี่คือวิวหน้าห้องของเราค่ะทุกคน เอาจริงๆนี่ไม่คิดว่าจะใหญ่ขนาดนี้นะคะ ก็คือจะเป็นบันไดแบบนี้ <laughs> ต้องเดินแบบระมัดระวังนิดนึงนะคะ แต่ว่าบ้านใหญ่มากทุกคน อันนี้จะเป็นวิวโดยรอบ มีน้ำตกและนี่คือบ้าน จะเป็นลมทำไมมันดีอย่างนี้อะทุกอย่างเลยอะตื่นเต้นอะ มีอ่างให้ มีตรงนี้ ที่สำคัญก็คือที่นี่เขาจะแยกตัวห้องกับห้องน้ำออกจากกันนะคะ นี่คือในห้องค่ะ นี่คือในห้อง อันนี้ไม่ได้เป็นแค่ที่วางของนะคะ แต่ว่าเป็นบลูทูธเปิดเพลงได้ เดี๋ยวพาไปดูห้องน้ำ เอางี้ทุกคนคิดว่าห้องน้ำจะต้องแบบสวย ปึ้ง อุ๊ยลื่น เนาะ นี่ เธอเอ๋ย เมื่อกี้ไฟกระตุก คนสวยมายืนแค่นี้ต้องกระตุกเหรอ ดูของทุกอย่าง อ๋อนั่น นั่น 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 ใครที่อยากจะมาพักที่แม่มอนะคะ แนะนำที่นี่มากๆ วิวทุกอย่างคือถูกต้อง ทุกคนจะบอกว่าใหญ่มาก เนื้อหมู ดู แล้วตอนนี้กำลังเดือดปุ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 ดเลยนะฮะ หมูนุ่มมาก
The next day.
Good morning ยามเช้าค่ะทุกคน นี่เราก็คือต้องเดินลงไป ว้ายพระอาทิตย์จะขึ้นแล้ว โอ้ทันด้วยทันด้วยทันด้วย ว้าว
A few moments later.
ตอนนี้เราก็ทำการเช็คเอาท์ที่แม่มอนโฮมสเตย์เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็เรากำลังอยู่กันที่สวนไฮเดเยียนั่นเอง อุ้ยน้องเป็นสีขาวกับสีฟ้า ก็ค่าบริการนะคะ เหนื่อย ตัวนี้นะคะเราสามารถแลกน้ำดื่มได้ ตอนเวลานี้ที่เรามาประมาณ 10 โมงกว่า ร้อนร้อนร้อนค่ะ แล้ววันนี้แบบ ทำผมเป็น feel พี่สาวเกาด้วยนะ เราก็อยู่กันที่ร้านส้มตำป้าเบอะนะคะ น้ำเงี้ยวแบบนี้1แมตช์ ตำมะม่วง แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยเขาบอกว่าถ้ามากินร้านส้มตำป้าเบอะควรจะสั่งปอเปี๊ยะแห้ง จอยยอกินกับน้ำจิ้มแบบหวานๆนั่นเอง เริ่ม หมู ต่อไปตำมะม่วงค่ะ อย่าล้อเล่นกับระบบอร่อยมาก น้ำเงี้ยวค่ะ แล้วก็ต้องก้มนะ เฮ้ย ครั้งแรก อันนี้คือการกินน้ำเงี้ยวครั้งแรก โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็ถึงพิพิธภัณฑ์บ้านดำนั่นเอง ค่าเข้าชม 80 บาท ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ บ้านดำก็แปลว่า ดำทั้งหมด ซึ่งตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดู คืองานศิลป์จริงๆเลยอะคุณ นี่คืองานศิลป์ มีความสวยแบบสวยมาก ถ้าใครชอบงานศิลป์นะคะ ห้ามพลาดกับ พิพิธภัณฑ์บ้านดำนะคะทุกคน และตอนนี้นะคะที่ที่เราอยู่ก็คือวัดร่องเสือเต้นค่ะ ที่นี่นะคะเดิมทีเนี่ยเป็นวัดร้างแล้วก็ชาวบ้านเนี่ยไม่มีวัดเวลาที่จะไปทำบุญคือจะต้องไปวัดอื่นอย่างเดียวเลยนะคะ ชาวบ้านร่องเสือเต้นเนี่ยก็เลยตัดสินใจนะคะ ร่วมกันบูรณะให้เป็นวัดเอาไว้ทำบุญแล้วก็ประกอบพิธีทางศาสนานะคะ แล้วก็ทำให้ชาวร่องเสือเต้นนะคะเลื่อมใสมากขึ้นนั่นเองนะคะแล้วก็ไม่ต้องเดินทางไกลด้วย เป็นที่มาเบื้องต้นนะคะของวัดร่องเสือเต้นนั่นเอง ที่นี่นะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ ตอนนี้คือสภาพอ่อมละ ก็เลยกลับที่พักก่อนนะคะ ก่อนจะออกโหร้อนๆเลยอะ ร้อนมาก ทุกคนร้านเมื่อกี้อร่อยมาก สถานที่พักของเรานะคะ ชื่อว่าสวาทบูติกรีสอร์ทนะคะ แล้วก็จะทำการหลับนอนสักครู่หนึ่ง อยากรู้ใช่ไหมว่าที่พักเป็นยังไง เดี๋ยวพาไปดูค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ห้องพักเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน แล้วก็ราคาแบบดีมากมากๆเลยก็คือเป็นที่แรกที่เสียไม่ถึงพัน <laughs> แล้วนอน2คืนนะ ก็เดี๋ยวต้องขออนุญาต sleeping ก่อน เพราะว่าขับรถมาฉ่ำมากๆทุกคน บ๊ายบาย โอเคค่ะทุกคนก็ตอนนี้ได้อาหารเช้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็อาหารที่นี่เครื่องดื่มที่นี่10 บาท ถูกเกิน แต่ว่าผัดไทยก็น่ากินอ่ะ กินผัดไทยด้วยดีไหม <laughs> เอาผัดไทยมาด้วยปะจบราดหน้าก็ราดหน้าจริงๆไม่มีหมูนะคะราดหน้าจบ ก็ได้ผัดไทยมาเรียบร้อยแล้ว ไม่ปรุงด้วย แต่มันก็ควรปรุงป่าวะ ใส่พริกอะไรอย่างเงี้ย ว่าบาปอร่อยนะ รสแบบคงที่อ่ะ โอเคค่ะทุกคน แล้วก็ทำการอีทเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะไปดอยโพธิสัตว์กวนอิมนะคะ หรือว่าพระแม่กวนอิมที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะคะ วันนี้ก็ได้มาเยือนแล้ว โอ้โหทุกคน สวยมาก สวยตั้งแต่ทางเดิน ใจฟู <laughs> สวัสดีค่ะ QR code อันนี้เข้าวัดกับโรงพยาบาลเลยนะคะ
ใช่เข้าโรงพยาบาล
โอเค
เข้าของวัดนี่แหละ
เรียบร้อยค่ะ ข้างในมีอะไรคะ ลอตเตอรี่ ข้างในมีลอตเตอรี่ อ๋อ โอเค เฮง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  YouTube พุ่งพุ่ง
20 minutes later.
แล้วตอนนี้เราก็ถึงสิงห์ปาร์คกันแล้วนะครับ และวันนี้เราก็ไม่ได้เที่ยวคนเดียวนะคะ เรามากับ เพื่อนมาแล้วอ้าว ป้ายขาด้วย ไปค่ะ <laughs> ค่ารถกอล์ฟ600ค่าเข้าชม50ว้ามีสวนจอด้วย เข้ารถด้วยค่ะ แล้วก็2คน แล้วเราก็ได้เลย <laughs> หนูก็รอ โอเค ไปค่ะ <laughs> เข้าทุกหินพุ่งทุกหญ้า ตอนนี้เราก็อยู่กันที่บ่อห้อง เราก็ได้อาหารมาแล้ว หงเต็มเยย หง นี่ได้เห็นใกล้ๆละ ซึ่งเราจะให้อาหารปลาตรงนี้ค่ะทุกคน อันนั้นคือปลาแซลมอน
มันจะเจ็บไหมอ่ะมันชนกันอ่ะ
ไปจุดอื่นกันครับ เราก็อยู่ที่มินิซูนะคะทุกคนที่จะอยู่ตรงมุมโน้นโน้นโน้นก็จะเป็นโซนนี้นะครับ สวัสดีค่ะ ไหนสวัสดีค่ะ คนสวย ไม่ ดู ได้เราวิ่งหนีเลยอะแล้วให้อาหารน้องไงอะยาให้ได้ทุกตัวก็ไหนๆเดิน อ๋อ <laughs> ลงมาหน่อยดีสูงเกินอะไอ้เต้า น้องอ่อนโยนนะเนี่ย เฮ้ยฟัน
ขอดูฟันหน่อยฮะยิ้มหน่อยฮะ
หมูแคระหมูแคระอุ้ยอุ้ยเออมันต้อนกันจริงว่ะอุ้ยอุ้ยมันต้อนกันอะป๊าบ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 
เธอจะมาทำแบบนี้ต่อหน้าฉันไม่ได้
ว้าย สวัสดีค่ะ นี่ค่ะกำเดียวก็ได้ค่ะ <laughs> งบมีน้อยใช้สอยอย่างประหยัดเพราะฉะนั้นลูกค้าเข้าได้เลยนะคะเราพร้อมไปสวนสัตว์นะคะลูกค้าทุกซูเลยนะคะแน่จริงเธอก็มารอเราดิ ต้องให้แล้วแหละเอ็นดู โอ้ลิ้นยาวมากเห็นปะ สวัสดีค่ะแรงมากลิฟต์เสีย เราต้องไปซื้อตั๋วก่อนไม่ใช่เดินมาเลยไม่ถูกต้อง ไม่ได้ตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะ สวัสดีค่ะ61ไป
จับบริเวณนี้นะครับ แต่ว่ากล้องต้องถือแน่นๆเพราะว่าตรงปลายจะมีสปริงชะลอความเร็ว มันจะกระตุกนะครับ
อ่ะฮะ ค่ะ
ถ้าพร้อมก็นั่งลงเลยครับ
โอเค
ครับ
โอ้ยอย่าเพิ่ง โอเค เดี๋ยวอะ ฮัลโหล 1 2 3ขอบคุณค่ะ
ครับขึ้นรถเลย
อุ้ย น้องเล่นได้เห็นไหม
Later.
มันจะมีอยู่2แบบครับครึ่งชั่วโมงกับ1ชั่วโมงลูกค้ารับ
ครึ่งชั่วโมงค่ะ นั่งด้วยกันได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
เธอต้องถ่าย <laughs> ไม่ต้องสตาร์ทเหรอ
ไม่มีสตาร์ทครับเปิดสวิตช์กุญแจคือพร้อมทำงานทันที
แล้วทำไมน้องนิ่งจัง โอ้ยอ๋อ <laughs> อ๋อไปเลยนะ
ไปทางนู้นแล้ววนกลับมา
<laughs> อะไร โอเคค่ะทุกคนสำหรับกิจกรรมที่สิงห์ปาร์คก็คือจบเพียงเท่านี้นะคะแต่ว่าโปรแกรมต่อไปนะคะที่เราจะไปก็คือเดี๋ยวเราจะไปบินพารามอนเตอร์กันซึ่งก็จะเป็นรอบประมาณ4 โมงนะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ที่เล่นพารามอนเตอร์กันนะคะบ๊ายบาย ลาแล้วสิงห์ปาร์ค จืด โอเคตอนนี้เราก็รอลมนะคะรถของเราคือคันนี้ โอเคค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็จะเป็นวันสุดท้ายที่อยู่เชียงรายกันนะคะด้วยความที่เราพักในเมืองแล้วมันอยู่ใกล้กับร้านปฐมก็เลยตัดสินใจกับเพื่อนว่ากินร้านปฐมค่ะ ก็คือแบบไม่รู้ว่าอยากกินอะไรขนาดนั้นอะ ดูดิ แล้วมาบ่นว่าอ้วนปะ สั่งแบบพิเศษเพราะว่าหน้าตามันน่าอีทมาก แต่อร่อยทุกอย่างจริง และเราก็มาถึงวัดที่ขึ้นชื่อที่สุดในจังหวัดเชียงราย นั่นก็คือวัดร่องขุ่นนั่นเองค่ะ ใหญ่มากคุณแม่ วิเพิ่งเห็นเธอปลาสวยมาก หนึ่งสิ่งที่เราได้จากที่มาก็คือที่แรกอะเราก็สงสัยว่าแบบทำไมถึงมีแบบสีเล็บเขาบอกว่าผู้หญิงทำบาปน้อยกว่าผู้ชาย ไปอ่านมานะคะ แล้วคือเธอดูนี่ เธอดูความแบบงานศิลป์ สวยยันยอดอะ จริง แล้วมีท้องฟ้าเปิดด้วย เอาล่ะค่ะทุกคนวันนี้ก็จะเป็นวันสุดท้ายนะคะ ที่เราจะอยู่ที่จังหวัดเชียงรายนั่นเอง ก็ถือว่าเป็นการท่องเที่ยวเชียงรายครั้งแรกที่ประสบความสำเร็จเหมือนกันนะ เพราะว่ามันได้ทั้งหนาวแบบหนาวมากๆ 12 13 องศาเลย แล้วก็ร้อนแบบร้อนมากๆด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะ เห็นทุกปุ่มที่ขึ้นตรงนี้นะคะ อย่าลืมกดเป็นกำลังใจให้กับแพรนะคะในคลิปต่อไปด้วยนะคะหวังว่าทุกคนจะชื่นชอบ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ถ้าเกิดว่าใครอยากให้แพรไปเที่ยวที่จังหวัดไหนนะคะ ก็คอมเมนต์มาได้นะคะ เดี๋ยวเราจะเก็บกระเป๋าแล้วก็ไปเลย แต่ว่าอาจจะไม่ได้ไปแบบ7วัน8วันอย่างนี้แล้วนะคะ เพราะว่าเหนื่อยเหนื่อยมากนะคะทุกคนยังไงก็ฝากช่องใหม่ของแพรวาด้วยนะคะ ชื่อช่องว่าพารีวาพาไปไหน โอเคนะแม่ แล้วเจอกันใหม่ทริปหน้านะคะ วันนี้ขอลาไปก่อน บุยบุย